ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา overview ตัวระบบของ smart dms กันนะครับ ตอนนี้ไอคอนนะครับ น่าจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูแยก part กันแต่ละส่วนนะครับผม ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำไปแล้วก็คือเรื่องของสต็อกรถนะครับ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้สต็อกรถมันก็มีข้อมูลต่างๆนะครับ แยกตามรุ่นตามยี่ห้ออะไรพวกนี้ได้นะครับผม โอเค ทีนี้ตอนนี้สิ่งที่น้องต้องกำลังทำอยู่ก็คือการ step ของเรามีข้อมูลรถแล้ว ทีนี้เราอยากรู้ว่ารถพวกนี้ซื้อมาเมื่อไหร่ซื้อจากที่ไหนยอดเท่าไหร่นะครับ ต้นทุน เพราะว่าสิ่งที่มันเห็นตรงนี้มันคือราคาขายใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของการซื้อรถเข้านะครับ ตรงนี้สิ่งที่น้องต้องกำลังคีย์อยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ยังมีอยู่สี่ป้ายทะเบียนที่ว่าอยู่ในอยู่ในการคีย์นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันที่ตอนนี้ทีมของสุจิตกำลังทำนะครับ ก็คือสมมุตินะครับ สร้างซื้อรถเข้าตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถที่มีมีอยู่แล้วนะครับ มันจะไปดึงแล้วก็ลงยอดของบัญชีกับรถคันนั้นเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับผม ในกรณีที่รถที่ไม่มีไม่มีสต็อก สมมติถ้าเราซื้อรถเข้าตรงนี้นะครับ เรากรอกข้อมูลพวกนี้ไป มันจะสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่หมดเลย สร้างข้อมูลรถให้ด้วยนะครับ แล้วก็น้องแอดมินก็ไปไปกรอกรายละเอียดเพิ่มได้ของรถคันนั้นณตอนนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่ซื้อรถเข้าแล้วนะครับ step ต่อไปนะครับ ซื้อรถเข้าก็จะเป็นการส่งไปยังช่าง ก็คือเป็นการทำ พี ดี ไอ นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ช่าง เดี๋ยวเรามาดู step ของรถนะครับ ตอนนี้ step รถที่อยู่ในระหว่างการซ่อมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตารางสรุปพวกไอ้นี่ด้วยครับ ตารางสรุปพวกรายละเอียดรถที่ซ่อมอะไรพวกนี้ครับ หลาย ๆ ตัวนะครับผม ก็จะก็จะมีเป็นเป็น dashboard อย่างนี้เลย อยู่ระหว่างซ่อมกี่คันนะครับ แล้วก็รถที่พร้อมขายอะไรตรงนี้ตรงนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นอ่าตอนนี้เราซื้อรถเข้าแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่ารถคันนี้เราจ่ายอะไรกับมันไปบ้างนะครับ ใน part ของบัญชี สมมติถ้าผมไปที่ part ของบัญชี ตอนนี้ผมมาดูที่หน้าแรกของบัญชีเลย ผมเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ไอคอนของบัญชี ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราจะคีย์สมมติถ้ามีค่าจ่ายของรถคันหนึ่งนะครับ ซื้ออะไรก็มาแล้วแต่นะครับ กดสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อซัพพลายเออร์คนที่ซื้อก็คือใส่ตามปกติเลย แล้วก็ใส่สินค้าหรือว่าอะไหล่พวกนี้นะครับ ใส่ตามปกติเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะใส่เป็นป้ายทะเบียนรถ เช่นนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายทะเบียนรถนะครับ เนี่ยมันก็จะผูกกันแล้วว่าตรงค่าจ่ายตรงนี้นะครับ ไปยังรถคันนี้ นะครับผมทีนี้มันก็จะไปลง ต้นทุนคอสต่างๆของรถคันนี้นะครับผม ทีนี้สมมติผมผมอยากดู ผมอยากเห็นว่ารถคันนี้ ป้ายทะเบียนนี้เราจ่ายอะไรกับมันไปบ้างนะครับ สมมุตินะครับ เป็น สามเจ็ดห้าสามอะไรก็ได้นะครับ ลอง search ดูก็เป็นคันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยครับเดบิตเครดิตรายรับ รายจ่ายแล้วก็รายรับจากรถคันนี้นะครับ ในกรณีที่ที่ที่สิ้นสุดโดยการกระบวนการขายของเซลล์นะครับ มันก็ขึ้นยอดตรงนี้มา เรากดเข้าไปดูนะครับ เรากดเข้าไปตรงนี้ที่บิลกี่ใบนะครับ ที่เกิดจากรถคันนี้นะครับ มันจะ list มาตรงนี้เลย เป็นรายงานของรถ แล้วก็กำไรขาดทุนของแต่ละคันนะครับผม ซึ่งฟังก์ชันนี้ตอนนี้เราผูกกันเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เหลือในส่วนของตอนที่ว่าทำซื้อรถเข้าแล้วก็ ให้ผูกกับรถที่มีอยู่แล้วในระบบก็คือตรงนี้นะครับ มันจะไม่ต้องสร้างรถใหม่นะครับ ก็คือผูกปุ๊บนะครับ มีระบบเช็คป้ายทะเบียนซ้ำ พอเช็คป้ายทะเบียนซ้ำแล้วก็มันก็ไปผูกกับรถที่มีอยู่แล้วนะครับผม มันก็จะเป็นต้นทุนของรถคันนั้นครับครับผม ทีนี้ใน part ของบัญชี ตอนนี้มันอาจจะยังตัวเลขมันอาจจะยังไม่ตรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น ตัว draft นะครับ ตอนนี้มันรายงานอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ รายงาน cash flow รายงานลูกหนี้เจ้าหนี้นะครับ invoice กี่ใบ นะครับผมพวกนี้มันจะขึ้นมาหมดนะครับ รายงานต่อคันนะครับ ซึ่งตรงนี้รายงานตัวนี้ เป็นอะไรที่แบบว่าเราเราจะเห็น รถแต่ละคันเลยครับ ว่ามันมี รายรับรายจ่ายอะไรบ้างของรถคันนี้นะครับผม ส่วนการคีย์บัญชีนะครับ รายจ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอให้น้องต้องเขาทำ part นี้ให้เสร็จก่อนนะครับทำ part ของการซื้อรถเข้าที่แล้วในกรณีที่รถที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอัพโค้ดอยู่นะครับผม พอตอนตอนตอนแรกเราไม่ได้คิดถึง step ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังอัพก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เราจะต่อไป part อื่นๆ อย่างที่ผมเรียงไปนะครับ <coughs> ก็จะมี part ของสต็อกรถ part ของการซื้อเข้า part ของช่างนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่าย แล้วก็สรุปโดย part สุดท้ายคือ part ของเซลล์ที่ทำใบจองแล้วก็ขายก็คือจะเป็นรายได้เข้านะครับผม ก็คือจะประมาณนี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ